ก็จะงัดอยู่ประมาณ2 นาทีครับ2 ถึง 3 นาที
ได้ทรัพย์ไปเยอะไหมคะ
น่าจะเยอะอยู่ครับเพราะมันมีแบงค์พันแบงค์อะไรครับ นี่มันงัดนี่เพิ่งจะเปลี่ยนนะครับ เข้ามาประตูนี้นะครับมันมีงานบวชด้วยเข้ามาปุ๊บก็จะมานี่ดัน มาที่ตู้แล้วก็ดันตู้นี้เข้าไปให้ชนกับฐานแล้วก็เอาไอ้โต๊ะพลาสติกเนี่ยบังตัวเองไม่ให้ใครเห็นมันจะมีคนเดินไปเดินมาคนก็จะไม่เห็น ก็จะงัดอยู่ประมาณ2 นาทีครับ2 ถึง 3 นาที
ได้ทรัพย์ไปเยอะไหมคะ
น่าจะเยอะอยู่ครับเพราะมันมีแบงค์พันแบงค์อะไรครับวันนั้นคนมาทำบุญเยอะอยู่ แล้วก็ออกไปทางนี้ทางเดิมแล้วก็ไปขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปครับ
พอจะเห็นรูปพรรณคนร้ายไหมคะ
ไม่เห็นครับแต่กล้องวงจรปิดก็จะท้วม เท่าที่ดูนะครับใส่แมสมาครับ
เหตุการณ์แบบนี้รู้สึกว่า ในวัดของเราอยู่ ไม่ค่อยเกิดขึ้นมีอยู่สองครั้ง ครั้งแรกที่ก็มีวัยรุ่นเข้ามาประมาณตี 2แต่ไม่ใช่มางัดขึ้นไปตามกุฏิตอนพระจำวัด ก็เอาสิ่งของต่างๆก็ไม่มีค่าอะไรมากมาย แต่ก็ มากันเป็นกลุ่มแต่ครั้งนี้เนี่ย มาตอนพระกำลังจะฉันเพลคือว่ามันเมื่อวานวันซืนนี้มี งานอุปสมบท ลูกชายของท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ก็จะมีการฉลองพระ เหตุการณ์ครั้งนี้ คือเขามาแบบ เหมือนกับเป็นผู้ร่วมงานบวชนั่นแหละทุกคนคิดว่ามางานบวช ก็เลยไม่ได้สงสัยอะไรแต่เข้าทางนี้นะ ในคลิปวงจรปิดเข้าทางนี้อ้อมไปทางนี้ก็มาเนียนนะและบังเอิญในช่วงนั้นก็ไม่มีใครเข้ามาเลย คนเข้าไปที่งานกันหมด พระก็เดินสวน ผู้ที่ไม่ประสงค์ออกนามท่านเนี้ยก็เดินสวนกับพระตลอดเวลา เท่ากับว่ามาดูลาดเลาไว้แล้ว แล้วก็มาเนี่ยเหตุการณ์ตามคลิปนั่นแหละ มากลางวันแสกๆก็คือว่า <laughs> เป็นคนกล้ามากนะครับก็ฝากเตือนภัยตามวัดต่างๆตามสถานที่ต่างๆว่า ควรที่จะมี วิธีป้องกันแต่จริงๆแล้วเราก็ป้องกันตลอดเลยมีทุกอย่างอะแต่บังเอิญมันเป็นช่วงจังหวะที่พระจะต้องอยู่ที่ตลอดไง พระลงฉันเพล เขาคงจะมาดูหลายวันแล้วล่ะว่าช่วงไหนที่ปลอดภัยที่สุด ก็คือช่วงที่พระฉันเพลนี่แหละ ก็เป็นช่องโอกาสตรงนี้ก็เจริญพร
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ทุกช่องทางนะครับ